สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ